นะครับ ก็มาเล่านิทานต่อครับ อันนิทานเรื่องเจ้าหัวตากับขันตาปานะครับ ก็ต่อเลยครับ ต่อจากไอ้ที่เล่าไปแล้วนะครับ ก็คือหลวงตาเพิ่นอยู่วัดเพิ่นบ่มีเกลือนะ แล้วก็อยู่มามื้อหนึ่ง พอดีทางวัดบ่มีเกลือกินนะ เจ้าหัวตาก็ชวนขันตาปาไปขอเกลือจากชาวบ้านพู้นอยู่ครับ อยู่ไกลๆ จากตัวอำเภอครับ ก็อยู่ห่างไกลกัน แล้วก็ประมาณ 4-5 กิโลนะครับ แล้วก็เจ้าหัวตาเพิ่นก็ขี่ม้านะ ขันตาปาก็ย่างนะครับ พอไปถึงบ้านแห่งหนึ่ง เพิ่นก็แผ่เกลือได้พอสมควร แล้วก็ชาวบ้านมันก็ให้นะ แล้วพากัน พอได้เกลือแล้วก็เจ้าหัวตาก็เลยไปเอาใส่บรรจุกระสอบครับ บรรจุกระสอบ แล้วก็ให้ขันตาปาหาบครับ หาบใส่กระสอบนะครับ บางเบื้องละเท่าๆ กัน ขันตาปาก็หาบย่างตามหลังเจ้าหัวตา เจ้าหัวตาก็ขี่ม้าครับ ขี่ม้าไป พอดีจังหวะที่เจ้าหัวตาเหลือบไปทางหลัง เหลือบไปทางหลังเห็นขันตาปาเอาหัวนะครับ เหมาะใส่กับไม้คาน แล้วก็หลับ หลับแล้วก็ย่างไปนะครับ เดินไป <coughs> หลับย่างไป ฉะนั้นแล้วก็จึงร้องว่า ขันตาปา ขันตาปา เป็นจั่งใดล่ะ หาบเกลือ ขันตาปาก็แกล้งตอบไปว่า โอ้ย สบายครับหลวงตา สบาย ย่างไปนอนไป โอ้ย สบายจังครับ ผมสบายจัง นอนไปนี่นะ นอนหลับตาไปเนี่ย ว่าซั่น พอดีก็บ่มีเรื่องทุกข์เรื่องยากเนาะ ไอ้ขันตาปาก็ได้ ก็ย่างไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็หลวงตาขี่ม้าก็ทั้งเต้นเหยาะเต้นยองม้านะ ก็หลังคดหลังงอ เจ็บปวดหลัง เป็นกำลังจึงได้ยิน <coughs> จากไอ้ขันตาปาเว้าจั่งซั้นก็อยากลองเบิ่งว่ามันสบายแท้บ่ จึงหยุดแล้วก็ลงจากม้าแล้วก็ขอ เจ้าหัวตาขอหาบเปลี่ยน ว่าซั่น ขันตาปาก็ได้ทีครับ ได้ที อ้าว ว่าซั่น ให้หลวงตาหาบเปลี่ยน พอดีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เจ้าหัวตาหาบ ขันตาปาก็ได้ที ขี่ม้า ควบม้า แล่นไปฮอดวัด เจ้าหัวตาก็หาบเกลือไปเรื่อยๆ ครับ หาบเกลือไป พอดีเมื่อยหลายครับ ตกงอบักขันตาปา เมื่อยหลายก็บ่รู้เฮ็ดจั่งใดก็หาบไปละ คันนี้เอาเกลือเชื่องไว้นำป่าก็ย้านไทบ้านมาลักเอา มื้อนี้ก็เลย ป้า เหลียวไปเหลียวเห็นหนอง อ้า เอาหนองนี่นะ ก็เลยเสื่องไว้ในน้ำ เอาหาบเกลือนะครับ เสื่องไว้ในน้ำ เพื่อว่าคนอีบ่ได้เห็นนะ เอาเสื่องไว้ในน้ำ บัดนี้พอดีเกลือเสื่องไว้แล้วก็ย่างกลับไปวัด ย่างกลับไปวัด สบาย หลังจากที่ปลงหาบเกลือแล้ว เจ้าหัวตาก็ซ่อนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ย่างกลับวัดนะครับ พอดีกลับฮอดวัดแล้ว มื้อต่อมาก็มาชวนขันตะปา ไป ขันตะปา ไปเอาเกลือ ว่าซั่น เจ้าหัวตาเสื่องไว้พุ้นน่ะ หม่องหนทางวางนั้นพุ้น มันหาบมาบ่ไหว มันเมื่อย พอดีเฮ็ดซั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไอ้ขันตะปากับเจ้าหัวตาก็ไปฮอดหม่องซ่อนเกลือ ได้ เจ้าหัวตาซ่อนไว้ใด ซั่น เนี่ย เจ้าหัวตาเสื่องไว้เนี่ย ไว้ในสระ ไว้ในหนองเนี่ย ว่าซั่น มื้อนี้ก็พอดีเจ้าขันตะปาก็ลงไปงม หาบเกลือ เกลือมันก็เปื่อยเนาะ ถืกน้ำอะ เกลือเปื่อย พอดียกขึ้นมาเหลือแต่กระสอบเปล่า เกลือหมด มื้อนี้ขันตะปาก็แกล้งตั๋วหลวงตา โอ้ย หลวงตาเอ้ย ว่าซั่น ปลามันมาลักกินเกลือหลวงตาหมดแล้ว ว่าซั่น เกลืออันที่หาบไว้สองหาบนะ ว่าซั่น ปลามันมากินหมดแล้วเนี่ย เฮ็ดจั่งใดแล้ว ว่าซั่น หลวงตาเครียด บาดโธ่ เกลือกูหาบมาตั้งหลงตั้งหลาย อยากได้เกลือไปไว้ไสอะ บ่ได้ซ้ำอะ มึง เครียดใส่ปลาปะเนี่ย ก็เลยบอกขันตะปา ไปเอาคุมาสะปลานั่น น้ำหนองนี้ออกแล้วจัดการมัน พอดีก็จัดการสะน้ำหนองออก เห็นตัวปลา เห็นปลาดุกกับปลาค่อ ขันตะปาก็บอกว่า เห็นปลาดุกเนี่ย อ้าว เห็นปลาค่อก่อน อ้าว ปลาค่อลอไปหาขันตะปา ว่าซั่น เห็นปลาค่อ เห็นปลาค่ออีก อ้าว ปลาค่อลอมาหาขันตะปา ว่าซั่น มื้อนี้ก็พอดีเห็นปลาดุก ปลาดุกซุกไปหาเจ้าหัวตา <laughs> ว่าซั่น ปลาดุกซุกไปหาเจ้าหัวตา ว่าซั่น ขันตะปาก็ ปลาค่อลอมาหาขันตะปา ขันตะปาก็จับปลาค่อมาตีกกหูปั๊ว มึงอย่ากินเกลือของกู ว่าซั่น เจ้าหัวตาก็เครียดบ่เนี่ย เครียดว่าปลากินไอ้เกลือเพิ่นน่ะ ปลาดุกซุกไปหาเจ้าหัวตา เจ้าหัวตาก็จับไปก็เตะหูปลาดุกมาเนี่ย <laughs> เตะหูปลาดุก เงี่ยงปลาดุกก็เสียบใส่หลังตีนนะ โอ้ย เจ็บเป็นกำลังอะ ฮ้องโอ้ย โอ้ยอยู่ ไปนอนอยู่อันใต้ไอ้ต้นไม้อยู่หิมตะฝั่งหนองพุ้นนะ เจ็บปวดหลาย ย่างก็ย่างบ่ได้แล้ว เพิ่นเป็นไข้พุ้นน่ะ บัดนี้ต่อมาบัดนี้ นี่พากันกลับวัด กลับบ่ได้แล้วครับ กลับบ่ได้ เพราะว่าเจ้าหัวตาย่างบ่ได้ บอกคันตาปา มึงไปหาบกู ว่าซั่น มึงไปหาบกูไปฮอดวัด ว่าซั่น เจ้าหัวตา ไอ้คันตาปาก็เกีย เกียหรืออองนะครับ บ้านปากมากว่าอองนะ อองเจ้าหัวตาไปได้หน่อยหนึ่ง โอ้ บ่ไหวแล้ว ปลงไว้ปุ๊บ ปลงไว้แล้วก็นอนอยู่ใต้ฮ่มไม้หั้นหน่อยหนึ่ง บัดนี้บอกเจ้าหัวตาว่า เจ้าหัวตา ข้าน้อยขึ้นไปตัดไม้เทิงภูมาหามเจ้าหัวตากลับวัดเด้อ ซั่น เออ ไป ขึ้นไป ซั่น ขึ้นไปก็ตัดไม้ครับ ปก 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 ตัดเสร็จเรียบร้อยก็กึ่งก้อนหินบักใหญ่ครับ เอาหมดสุดความสามารถของคันตาปานะครับ กึ่งก้อนหินลงมา กึ่งก้อนหินก็กลิ้งลงขึ้นจากยอดภูนะครับ ลงมา ครึ่ง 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 ครึ่งลงมา บัดนี้กลิ้งก้อนหินลงมา คันตาปาก็ฮ้องใส่เจ้าหัวตา เจ้าหัวตาเอ้ย หมูโทนแล่นไปหั้นเด้อ หลีก เจ้าหัวตาย้านครับ ย้านหมูโทน หมูโทนเป็นหมูใหญ่เนาะ หมูโทนนี่แข้วก็ยาวครับ มันขวิดคนนี่ โอ้ย ตายเลยครับ หมูโทนนะครับ พอว่าจั่งซั้นเสร็จเรียบร้อยก็ หลวงตาได้ยินว่าหมูโทนแล่นไปก็ลุกขึ้น ขาบ่ปวดอะ เจ็บไอ้ปลาดุกซิดนะครับ ปลาดุก เตะปลาดุก พอดีได้ยินเสียงก็แล่ลิ้ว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 ไปฮอดวัดปุ๊บ คันตาปาก็ลงจากภูมา มาหาหลวงตา หลวงตาไปแล้ว หนีไปอยู่วัดพุ้นนะครับ หนีไปก็ฮอดวัดพอดี เจ้าหัวตาก็ฮอดวัด คันตาปาก็นำไป ไปฮอดวัด นำไปฮอดวัดก็ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแค่นี้ครับ